สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาคุยกัน เรื่องหนักๆนิดหนึ่งหนักๆนะที่นี้เนี่ยขอให้เพื่อนๆเปิดใจให้กว้าง ผมไม่ต้องการจะดึงเรื่องการเมืองเข้ามาคุยแต่อยากจะคุยเรื่องของระดับโลกนะฮะผมถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมรัสเซียต้องบุกยูเครนก่อนอื่นต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆรู้จักองค์กรสนธิสัญญานาโต้ไหมฮะเราพูดสั้นๆก็คือนาโต้นะฮะ นาโต้เนี่ยประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น ประเทศในยุโรปนะสนธิสัญญานาโต้เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยช่วงสงครามเย็นนะระหว่างที่อเมริกามีสงครามเย็นกับทางสหภาพโซเวียตนะซึ่งพอมีสนธิสัญญานาโต้เนี่ยเขาก็เหมือนกับบอกเลยว่า เขากำลังเป็นปรปักษ์กับใครอยู่นะพูดง่ายๆก็คือสหภาพโซเวียตในอดีตซึ่งสนธิสัญญานาโต้เนี่ยเขาก็มีการคุยกับทางรัสเซียแบบเป็นทางการไม่เป็นทางการบ้างเพราะในอดีตเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความเป็นปรปักษ์อยู่ระดับหนึ่งแต่เขาก็ยังเป็นพันธมิตรกันเขาก็ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเขาก็ยังอยู่ในองค์การสหประชาชาติร่วมกันนาโต้ก็สัญญาว่าจะไม่ขยายอิทธิพลเข้าสู่หลังบ้านของรัสเซียนะซึ่งพอเวลามันผ่านไปยาวนานเนี่ยนะครับเกิดมาวันดีคืนดีเนี่ยยูเครนเนี่ยเขาก็ไปเขียนในรัฐธรรมนูญว่า ยูเครนต้องเข้าร่วมนาโต้ต้องเข้าร่วม EU นะฮะ ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ทางรัสเซียเขาไม่เห็นด้วย เพราะเหมือนกับว่าถ้ายูเครนเป็นหนึ่งของนาโต้นะเหมือนกับว่าก็จะมีศัตรูมาจ่อคอหอยของรัสเซียอยู่นะซึ่งรัสเซียไม่ชอบเลยสหภาพโซเวียตหลังจากที่โดนพูดง่ายๆก็คือแตกนะจากสหภาพโซเวียตกลายเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยนะซึ่งรัสเซียและยูเครน ก็คือหนึ่งในนั้นซึ่งรัสเซียก็คือเป็นพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมประเทศที่ใหญ่และมีความเข้มแข็งที่สุดในกลุ่มสหภาพโซเวียตนะยูเครนก็เป็นประเทศที่ใหญ่ไม่แพ้กันนะถึงแม้ว่าพื้นที่จะเล็กกว่าเยอะพอสมควรก็ตามแต่ก็ประชากรก็ถือว่าเยอะรองจากรัสเซียนะฮะแล้วก็พื้นดินกว้างใหญ่ไพศาลมีเทคโนโลยีมีอาวุธมีอะไรนู่นนู่นนี่นี่นะฮะแต่ยูเครนเนี่ยเนื่องจากหลังจากที่ออกจากสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เข้าอยู่กับฝั่งตะวันตกมากขึ้นนะดังนั้นทางนาโต้เอ่ยทางอเมริกาเอ่ยก็พยายาม convince ให้กับยูเครนเพื่อที่จะให้เขาปลดอาวุธนิวเคลียร์นะนั้นยูเครนเขาก็ปลดอาวุธนิวเคลียร์ไป เมื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์ไปเนี่ย ยูเครนก็พึ่งพาฝั่งตะวันตกเหมือนกับให้เขา มาเป็นพันธมิตรมาช่วยถ่วงดุลนะฮะไม่ให้โดนรัสเซียกลืนกลับไปนะแน่นอนเขาก็ยังมีการต่อสู้ กันระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าในประเทศยูเครนเนี่ยจะมีรัฐบางรัฐของเขาเนี่ยเป็นประชากรที่พูดภาษารัสเซียนะซึ่งยูเครนเขาก็จะเป็นอีกชนชาตินะเขาก็ไม่ค่อยชอบ คนพูดภาษารัสเซียเท่าไหร่ก็มีการกดขี่ข่มเหงกันตามมานะนั้นเขาก็มีปัญหา บาดหมางกันอยู่ตลอดจนกระทั่งถึงเมื่อยูเครนเนี่ยนะโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยนะฮะหลังจากได้รับเลือกตั้งขึ้นมาก็ประกาศว่าจะเข้าร่วมสนธิสัญญานาโต้นะฮะซึ่งพอประกาศว่าจะเข้าร่วมแล้วมีการตอบรับระดับหนึ่งว่าจะพิจารณาโดยสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้เสนอแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนก็ทำให้รัสเซียเกิดความไม่พอใจมากก็มีการยื่นโนติสแจ้งทางยูเครนว่าอย่านะนี่มันคือเส้นแดงของฉันเป็นจุดที่เรายอมรับไม่ได้ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาจงเริ่มเลิกความคิดนี้เสียแต่ในขณะนั้นทางยูเครนก็มีความคิดว่าทางฝั่งโลกตะวันตกเนี่ยจะสามารถที่จะดูแลเขาได้ก็ยังมีความฮึกเหิมนะฮะแล้วก็ไม่ถอยนะฮะก็ยืนกรานว่าจะเข้าสู่สนธิสัญญานาโต้ให้ได้ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการพิจารณานะสุดท้ายรัสเซียก็เลยบุกนะเข้าตียูเครนโดยตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยรัสเซียตั้งเงื่อนไขว่าถ้ายูเครนเซ็นสนธิสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมนาโต้รัสเซียจะถอนกำลังกลับแต่ณตอนนั้นเนี่ยก็คือยูเครนก็กำลังฮึกเหิมก็คิดว่าฝั่งตะวันตกโลกตะวันตกจะช่วยเหลือก็มีการแจ้งไปว่าเราจะไม่เปลี่ยนใจนะยืนกรานว่ายังอยากจะเข้าสนธิสัญญานาโต้รัสเซียต้องถอยไปแบบไม่มีเงื่อนไขเท่านั้นดังนั้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้รัสเซียยูเครนก็ตีกันแบบเป็นสงครามแบบจริงจังนะซึ่งการเป็นสงครามแบบจริงจังเนี่ยสิ่งที่มันตามมามันคืออะไรผมบอกเลยว่าสงครามเนี่ยมันไม่มีความปราณีนะฮะ ยูเครนเป็นประเทศที่สวยงามแล้วก็เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับแหล่ง นะฮะผลิตอาหารเนี่ยนะป้อนให้กับทางยุโรปเลยทีเดียวนะฮะแต่เพราะการสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตัวยูเครนเองเนี่ยประชากรเนี่ยก็หนีออกจากนอกประเทศซะเยอะ รบตายไปเยอะ นะฮะตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยก็ผู้สูงอายุ เด็กและผู้หญิงนะฮะ ซึ่งพอมาหลังๆมาเนี่ยยูเครนเริ่ม พ่ายนะฮะแล้วก็มีกำลัง ทหารไม่เพียงพอเขาก็เริ่มเอาเด็กและผู้หญิง รวมกระทั่งผู้ที่มีความสูงอายุเนี่ยมาเข้าสู่สงครามมากขึ้น นั่นเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่า ถ้าถึงจุดหนึ่งจะเจรจาสงบศึกกันแล้วเนี่ยฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายได้เปรียบทางด้านไหนแน่นอนว่าถ้าเราดู ช่องข่าวของฝั่งตะวันตก จะพูดแบบหนึ่งถ้าฟังช่องข่าวของทางที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียก็จะพูดอีกแบบหนึ่งซึ่งผมถามมันว่าเราควรฟังฝ่ายไหนผมบอกเลยว่าฟังทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ต้องเชื่อทั้งสองฝ่ายเพราะทั้งสองฝ่ายที่พูดมาต่างมีจริงต่างมีเท็จ แต่ถามว่าในกรณีนี้เนี่ยใครเป็นผู้ร้าย ใครเป็นพระเอกแน่นอนคนที่ก่อสงครามย่อม ถือว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิด แต่ผมก็ถามเพื่อนๆว่า ถ้า เพื่อนๆเป็นผู้นำ ประเทศมหาอำนาจแล้วจู่ๆจะมีศัตรูมาจ่อคอหอย เราจะยอมไหมถ้าเป็นสหรัฐอเมริกา หรือเป็นจีน ถ้าศัตรูของเขา จะมาอยู่ชิดชายแดนเขาเลยเนี่ย เขาจะยินยอมหรือเปล่านั่นมันก็เลยกลายเป็นว่าสงครามครั้งนี้ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วมันจำเป็นจะต้องเกิดไหม แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อใครอันนี้พูดลึกมันจะกลายเป็นการเมือง พูดตื้นเพื่อนมันก็บอกผมว่าแตะแล้วก็หนี ผมจะบอกเลยว่าจะจัดว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายในสงครามครั้งนี้ผมว่าคนที่เป็นพระเอก ก็เป็นผู้ร้ายในขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้ร้ายก็เป็นพระเอกในเวลาเดียวกันนั้นตอนนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งผิดทั้งถูกคู่กันทั้งคู่นะ นั้นผมก็ ไม่ลงลึกนะฮะก็ได้แต่หวังว่าสงครามเนี่ยจะจบโดยเร็ว แล้วก็เราสามารถที่จะเห็นสันติสุขกลับมานะฮะประชากรโลกไม่ต้องเจ็บปวดล้มตายและที่สำคัญก็คืออย่านำพาให้มันเกิดสงครามโลกครั้งที่3ไม่เช่นนั้นแล้ว อะไรอะไรต่างๆนานามันก็อาจจะแย่ไปกว่านี้นะฮะ นี่ก็ไปคือ SSC Let's Talk ในตอนนี้นะฮะชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ได้เลย ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ